เมนูแรกมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ตัวนี้คือหมึกผัดน้ำดำนะคะ ทุกคนค่ะ ดูความดำสนิทของเขาค่ะทุกคนค่ะ ของจริงคือหอมมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อาหารขึ้นชื่อของเขาค่ะหมึกผัดน้ำดำค่ะ ว้าวอลังการมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เมนูที่2ของดิฉันนะคะคือกั้งกระดานทอดพริกกระเทียมค่ะ สีสันสวยมากเลยค่ะ จานนี้นะคะ 550 บาทนะคะกินคู่กับน้ำจิ้ม seafood แบบนี้ค่ะ และปิดท้ายด้วยเมนูนี้ค่ะ ข้าวผัดปูค่ะ เราสั่งเป็นไซส์เล็กนะคะ จานนี้ 80 บาทค่ะ โอเคค่ะ อาหารที่สั่งมาครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนหนึ่ง Eat Out ค่ะ นี่ดิฉันพาทุกคนนะคะ มาดูบรรยากาศนี่ค่ะ ริมทะเล หมู่บ้านชาวประมงใดๆทุกคนค่ะพอดิฉันนะคะจะพาทุกคนนะคะ มาทานร้านซ้อต่าย ซีฟู้ดค่ะ นี่พนักงานเขา นี่บกไม้บกมือ อันดับแรกเราไปรอคิวกันก่อนค่ะ ไหนดูซิมีอะไรให้เรารับประทานบ้าง เขาบอกว่าเมนู แนะนำปลาหางเหลืองทอดพริกสดอันนี้น่ากินนะเนี่ยปูไข่ดองน้ำปลา ก็เป็นเมนูพวกกุ้งปลา ปลาหมึกค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปหาโต๊ะกันก่อนค่ะ ได้ที่นั่งแล้วค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะเมนูของเขานะคะ ก็จะมีทั้งเมนูปลาค่ะนี่ เธอรู้จักไหมปลากุสลาดค่ะ หรือว่าปลาเก๋าแดงค่ะ เป็นปลาที่แบบท้องถิ่นที่นี่นะคะ ราคาค่อนข้างสูงค่ะ ปลาเต่าเต้ยก็มีค่ะจาระเม็ดสีเทาค่ะ แล้วก็มีทั้งเป็นซาซิมิค่ะนึ่งซีอิ๊วค่ะปลาทอดค่ะ ตัวนี้เป็นปลาหมึกเธอ นี่อันนี้เมนูแนะนำค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มีกุ้งนะคะ หอยก็มีค่ะ ทั้งหอยเชลล์นะคะ หอยไทยค่ะ นี่ แล้วก็ปูค่ะทุกคนค่ะ อาหารจะเป็นสไตล์แบบว่าอาหารไทยนะ อาหารไทยพื้นถิ่นของคนนาเกลือนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ว่าหน้าตาอาหารจริง ๆ แล้วก็รสชาติของอาหารเขาเป็นยังไงค่ะซ้อต่าย ซีฟู้ด หยุดวันพุธด้วยนะทุกคนค่ะ เมนูแรกมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ตัวนี้คือหมึกผัดน้ำดำนะคะ ทุกคนค่ะ ดูความดำสนิทของเขาค่ะทุกคนค่ะ ของจริงคือหอมมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อาหารขึ้นชื่อของเขาค่ะหมึกผัดน้ำดำค่ะ เมนูที่2นะคะกั้งทอดพริกกระเทียมเธอ ทั้งพริกทั้งกระเทียมเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ จานนี้นะคะ 550 บาทค่ะ แล้วเขาก็เสิร์ฟมาคู่กับน้ำจิ้ม seafood แบบนี้ค่ะ และปิดท้ายด้วยเมนูนี้ค่ะ ข้าวผัดปูค่ะ เราสั่งเป็นไซส์เล็กนะคะ จานนี้ 80 บาทค่ะ โอเคค่ะ อาหารที่สั่งมาครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนค่ะได้กินสักทีค่ะร้านนี้นะคะขึ้นชื่อว่าคิวแน่นคิวทองแต่วันนี้ดิฉันมาวันจันทร์นะคะตอน5โมงนิดๆค่ะ5โมงครึ่งก็ได้อาหารแล้วค่ะทุกคนค่ะแล้วเมื่อสักครู่นะคะดิฉันเดินไปปลายสะพานนะคะเห็นวิวพระอาทิตย์ตกด้วยนะเดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพให้ดูค่ะวิวดีเวอร์ค่ะโชคดีนะคะเมื่อตอนเที่ยงนะคะฝนตกหนักค่ะที่พัทยานะคะแต่ตอนเย็นค่ะเหลือเชื่อค่ะได้ดูดวงอาทิตย์ตกริมทะเลด้วยค่ะกับการกินอาหารนะคะซีฟู้ดค่ะอ่ะเรามาเริ่มแนะนำเมนูแรกดีกว่าค่ะตัวนี้นะคะเป็นกั้งกระดานนะคะทอดพริกกระเทียมค่ะ โอ้ยจานนี้จานเบ้อเร่อเลยเธอจานใหญ่กว่าหน้าฉันอีกมามามา แล้วกินคู่กับข้าวค่ะดิฉันสั่งเป็นข้าวผัดปูค่ะจานนี้80ค่ะส่วนจานนี้550ค่ะ จานเล็กๆค่ะ มาลองชิมกันค่ะมากินมื้อค่ำเป็นเพื่อนดิฉันหน่อยค่ะทุกคนค่ะ เขาเสิร์ฟมาคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวลองชิมรสชาติน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนค่ะ ชิมดีกว่า น้ำจิ้มซีฟู้ดร้านนี้โคตรเข้มข้นเลยค่ะเข้มข้นสุดๆไปเลยค่ะ อุ๊ยอร่อยอร่อย นึกถึงอันนี้เลย ถ้ามีหอยแครงลวกนะอร่อยเลยค่ะแต่วันนี้ดิฉันอยากจะสั่งเป็นเมนูแบบว่า signature ของเขาอะค่ะ เนี่ยมีกั้งทอดพริกกระเทียมนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งเมนูก็คือเนี่ยค่ะ ปลาหมึกผัดน้ำดำอันนี้เอาไว้แนะนำสุดท้ายค่ะเพราะว่ารอบที่แล้วมารีวิวแล้วค่ะติดเต็มปากเลยค่ะก็เลยไม่ได้ตัดออกอากาศค่ะรอบนี้ขอมาแก้ตัวค่ะ วิน้ำจิ้มซีฟู้ดร้านนี้อร่อยนะทุกคนเข้มข้นสุดๆเลยค่ะ นี่ถ้าใครติดตามช่องหนึ่งนะคะจะรู้ว่าหนึ่งอ่ะจะกินข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ แล้วเราก็ขออนุญาตนะคะใช้มือค่ะทุกคนค่ะ นี่ เนี่ย กั้งกระดานค่ะทุกคนค่ะเขาก็แบ่งครึ่งมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะเราก็ใช้ส้อมนะ เนี่ยค่ะจิ้มแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ งัดออกมาอย่างนี้เลยค่ะ เอาไม่ออกมาทั้งตัวเหรอ นี่ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดเข้มข้นของเขาค่ะ ตามด้วยข้าวผัดปูค่ะ ฟินนะทุกคน เธอ รสชาติน้ำจิ้มว่าจัดแล้วนะ พวกอันเนี้ยค่ะ รสชาติของอาหารที่เขาทำอะค่ะ เนี่ยมันบอกไม่ถูกอ่ะมันเหมือนคนที่บ้านทำให้กินอ่ะคือไม่งกพริกไม่งกกระเทียมไม่งกเครื่องปรุงอ่ะเธอนึกออกไหมมันถึงเครื่องมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะแล้วเขาได้เปรียบกว่า อุ๊ยอันนี้มีไข่ด้วยทุกคนเห็นส้มๆไหมมีไข่ด้วยแล้วเขาได้เปรียบกว่าตรงที่แบบเขาอยู่ที่นาเกลือใกล้ตลาดลานโพป่ะก็แบบอาหารซีฟู้ดคือแบบว่าสดๆอ่ะเธอฉันกินเข้าไปนะ นี่อันนี้ไข่ค่ะ ไข่กั้ง ฉันกินเข้าไปนะ คือเนื้อมันมีความมีรสชาติทุกคนเข้าใจไหมของสดมันจะมีความมีรสชาตินะทุกคนค่ะไม่จืดนะคะมีรสชาติเหมือนแบบจะบอกว่าหวานไปเลยก็ไม่ถูกมันจะมีแบบมีความทะเลมีความหวานมีความนุ่มๆกรุบๆกรอบๆนี่อุ๊ยคำนี้น่ากินค่ะมีทั้งข้าวผัดปูนะคะ กั้งนะคะแล้วก็ไข่กั้งค่ะชิมค่ะ ฟินเวอร์ค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะเมนูถัดมานะคะก็คือ ปลาหมึกผัดน้ำดำค่ะทุกคนค่ะดำมากๆเลยค่ะแล้วก็ของจริงคือ หอมมากๆเลยค่ะกลิ่นเหมือนอันนี้เลยค่ะทุกคนค่ะสปาเกตตี้ดีปลาหมึกอะค่ะที่ร้านวันดีเขาอะสงสัยเป็นปลาหมึกชนิดเดียวกันหรือเปล่า ชิมน้ำซอสก่อนไหมทุกคน ความซอสสีดำๆทุกคน เขาจะมีความรู้สึกว่าแบบ มีความรสชาติดีปลาหมึกทุกคนขาแต่มันมีความนัวๆรสมันไม่โดดอะทุกคนนึกออกไหม นี่ ขอเป็นคำนี้เลยค่ะสำหรับปลาหมึกนะคะเป็นหนวดปลาหมึกค่ะ สีดำติดปากหรือเปล่า สาวๆนะคะ <laughs> ถ้ามาเดทกับผู้ชายห้ามสั่งเมนูนี้นะทุกคนไม่รอดนะฉันบอกไว้ก่อน เมนูนี้ไม่รอดนะ ฉันจะรอดหรือเปล่าคะ ชิมคำใหญ่ๆเลยค่ะมีทั้งข้าวผัดปูค่ะแล้วก็ หมึกส่วนหนวดค่ะชิมค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนแรกว่าชิมน้ำซอสว่าเด็ดแล้วนะอร่อยแล้วนะพอกินกับเนื้อปลาหมึกจริงๆอ่ะ กดไลค์ให้เลยค่ะเธอมาร้านนี้เธอต้องสั่งเมนูนี้นะ เฮ้ยเมนู signature เขาอร่อยว่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะต้องสั่งเลยนะเมนูนี้ย่อมเยาค่ะ180 บาทค่ะทุกคนค่ะ ว้าวว้าวว้าว โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวดิฉันนะคะขอรีบจัดการเมนูที่อยู่ตรงหน้าก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปรสชาติให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ สีดำติดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> สักครู่ค่ะ ทุกคนค่ะหมดเกลี้ยงเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเดี๋ยวดิฉันจะมาสรุปรสชาติให้คุณผู้ชมฟังนะคะ เมนูที่ดิฉันประทับใจก่อนค่ะ คือเมนูนี้เลยปลาหมึกผัดน้ำดำเขาบอกเป็น signature ของเขารสชาติดีค่ะ มันไม่ได้เค็มโดดหวานโดดค่ะ รสชาติมันค่อนข้างละมุนละมุนแล้วก็หอมความดีปลาหมึกอ่ะทุกคนค่ะ ไม่คาวเลยนะทุกคนค่ะ แต่ต้องระวังแบบปากดำนะ ฟันดำนะทุกคนค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ดิฉันประทับใจนะคะก็คือ กั้งทอดพริกกระเทียมค่ะ ปกติดิฉันจะสั่งแค่กั้งทอดกระเทียมใช่ไหมทุกคนค่ะ มันก็คือว่าอร่อยแล้วอะแต่พอใส่พริกแล้วก็ผัดกับกระเทียม very good ค่ะ กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเธอ น้ำจิ้มซีฟู้ดร้านนี้เด็ดเวอร์นะทุกคนค่ะ ใครนะคะมาเที่ยวนะ แถวพัทยานะ ไม่ต้องไปนู่นจอมเทียนไม่ต้องไปนู่นไกลๆนะจอมเทียนอะไรนะนี่ที่นาเกลือค่ะ ก็มีอาหารซีฟู้ดอร่อยๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงค่ะ เมื่อสักครู่ดิฉันสั่งเช็คบิลแล้วค่ะ เดี๋ยวลองมาดูกันค่ะว่าทั้งหมดนี้ค่ะจะราคาเท่าไหร่ค่ะ ราคาทั้งหมดนะคะ 880 บาทค่ะ ตัวหมึกผัดน้ำดำ180 นะคะ มีเมนูกั้งแค่ 550 ค่ะ ส่วนข้าวผัดปูค่ะ 120 ค่ะ นี่ราคาน่ารักนะคะ ทั้งอาหารอร่อยค่ะ ราคาน่ารักค่ะ แล้วก็วิวดีมากค่ะ ลองตามรอยกันดูนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ อิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างที่บอกบรรยากาศดีมากค่ะ วิวแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ ก็ลองตามรอยกันดูนะคะทุกคนค่ะดิฉันบอกเลยค่ะว่าเคล็ดลับนะคะของร้านนี้นะคะ อาหารอร่อยนะคะ แล้วก็มีวิวสวยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ราคาไม่แรงด้วยค่ะ ก็ลองตามรอยดิฉันดูนะคะสำหรับร้านซ้อต่ายซีฟู้ดค่ะ EP นี้ลาไปจริงแล้ว บ๊ายบาย ลาไปกับบรรยากาศสวยๆ บ๊ายบายค่ะ I love you บ๊ายบาย.